สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ต้องขอขอบคุณ ลูกค้าจากโคราชนะครับผมที่สั่งซื้อมาหลายกระถางเลยนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้นะครับมีแต่กระถางสวยๆคัดเลือกไปให้เลยนะครับผมมี 5 กระถางนะครับ และก็ยังมีลูกค้าโคราชเช่นเดียวกันนะครับเพิ่นอยากลองเลี้ยงดูนะครับ ก็เลยแบ่งให้กอหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาเบาๆที่บ่แพงมากนักนะครับสำหรับบอนสีนาคราช เพราะว่าเนื่องจากลูกค้าเพิ่นบ่ได้ติดต่อมาทางไลน์เป็นการโทรสั่งซื้อเลยนะครับผมก็เลย ให้เบิ่งรายละเอียดในคลิปไปเลยนะครับผมเพราะว่า จะได้ตรงปกนั่นเองนะครับผมก็มีลูกค้าบางท่านนะครับที่โทรสอบถามมา อยากได้ราคาที่บ่แพงมากนักนะโซนฝั่งนี้นะครับผมเพื่อชอบกระถางไหนค่อยเลือกเอาละกันนะครับแต่ว่าถ้าต้นเบบีราคาหลักสิบนั้นบ่แนะนำนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงอากาศเย็นๆหน้าหนาวนะครับเพราะว่าต้นน้อยๆนั้นชอบเลี้ยงบ่รอดนะครับผมจะบ่ค่อยแนะนำฉะนั้น เลี้ยงต้นขนาดกลางไปถึงต้นขนาดใหญ่จะดีกว่านะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ไม้ที่ราคาบ่แพงมากนักอย่างเช่นต้นนี้นะครับผม ไม้กระถางนี้คือบอนสีนราทัศน์นะครับผมซึ่งเป็นบอนใบขาวกระดูกก้านใบค่อนข้างที่จะเป็นสีเข้มนะครับเป็นรูปทรง หัวใจนะครับผมสลับกระถางนี่นะครับถือว่าเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมมีการ กัดสีสำหรับการกัดสีของเพิ่นนั่นจะเป็นกัดสีขาวนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีจำนวนอยู่1ต้นนะครับผมเป็นบอนที่มีหัวนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่150รวมส่งนะครับผมอันนี้ก็ สำหรับท่านที่อยากชอบใบสีขาวเพื่อไปตัดโทนสีกับไม้อื่นๆจะสวยงามมากๆเลยนะครับผมถ้าไปวางสลับโทนสีเพื่อให้ต้นไม้เราโดดเด่นขึ้นนั่นเองนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ราคาเบาๆกระถางนี้นะครับ เมื่อวานนี้นำเสนอต้นใหญ่ไปนะครับสำหรับบอนสีตัวนี้นะครับผมคือเท้าพันตานะครับแต่บางท่านนะครับ ชอบราคาเบาๆนะครับวันนี้จัดแบบเป็นฟอร์มกอมาให้นะครับผมและให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับเป็นจำนวนค่อนข้างที่จะหลายต้นนะครับเหมาะสำหรับท่านที่อยากไปเลี้ยงตัวเอาเองนะครับผมประมาณ เกือบ10ต้นได้นะครับผมสำหรับกระถางนี่จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่200รวมส่งเท่านั้นนะครับผมสามารถที่จะไปแยกเป็น2กระถางได้เพื่อให้เขาสร้างการเจริญเติบโตบ่แย่งอาหารกันนั่นเองนะครับผมท่านใดอยากเลี้ยงเป็นฟอร์มคอแบบน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าท่านใดชอบบอนใบเรียวยาวอย่างเช่นบอนสีปีกกินรีนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นวัยกำลังสาวอ้อๆเลยนะครับผมกำลังงอกขึ้นมาเพียบเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมได้5 6 7ต้นเลยนะครับผมนี่กำลังโตเลยนะครับผมเป็นบอนที่กำลังสวยนะครับกอนี้นะครับผมเป็นกอค่อนข้างที่จะน่ารักฟอร์มสวย กระถางนี้จะให้อยู่ที่250รวมส่งไปเลยนะครับ ลายสวยมากๆเลยนะครับผมขึ้นขอบดีครับสำหรับกระถางนี้ มาชมกันต่อที่บอนสีนารายณ์เรืองภพนะครับผมไม้ตัวนี้นะครับเป็นไม้ที่ต้องรอกัดสีสักหน่อยใบเพิ่นจะเรียวยาวสวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้เป็นไม้มีหัวนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับเป็นไม้มีหัวนะครับผมและก็ได้ถึง3ต้นใหญ่ๆเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่250เท่านั้นนะครับผมท่านใดที่ทักมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับผมเนื่องจากตัวนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะทำจำนวนได้ช้านั่นเองนะครับผมก็เลยบ่ค่อยได้มาแบ่งนะครับเพราะว่าต้องอาศัยการกัดสีใช้เวลานานมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าชอบราคาย่อมๆก็เอาแบบนี้ไปเลี้ยงต่อเด้อครับผมทุกท่านเหมาะคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ สำหรับคลิปนี้ค่อยๆชมค่อยๆขยับราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมหรือว่าท่านใดชอบไม้ที่ใบใหญ่ใบกลมมนนะครับผมอันนี้คือบอนสีราตรีประดับดาวนะครับผมสำหรับกระถางนี่เป็นต้นค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับใบล้นฝ่ามือเลยนะครับผมกระถางนี่นะครับเป็นบอนที่มีหัวมี 3-4 ต้นใหญ่เลยนะครับผมเป็นต้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับสำหรับบอนก้านดำแบบนี้นะครับกระถางนี่นะครับผมจะขายอยู่ที่300รวมส่งเท่านั้นนะครับได้บอนใบสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้ไปเลี้ยงต่อเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่ก็จัดให้แบบราคาพิเศษไปเลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีที่หลากหลายสายพันธุ์ในกระถางเดียวกันอันนี้บ่ได้แยกออกนะครับผมนี่มีบอนตัวนี้ด้วยนะครับผม มีบอนมิ่งมงคลด้วยนะครับแล้วก็บอน ตัวไหนไม่รู้นะครับผมตรงนี้ตรงกลางนะครับได้ถึง3ต้นนะครับมีนารีบูรพาเป็นหลักนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับเป็นต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับผมได้เป็นไม้ที่มีชุดหัวนะครับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับผมท่านใดที่ชอบไม้หลากหลายสายพันธุ์ในกระถางเดียวกันนะครับผมหรือว่าท่านใดที่ต้องการไปแยกกับค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมเนื่องจากเป็นราคาที่รวมส่งไม่บวกเพิ่มนะครับตัวนี้กัดสีมาแล้วนะครับ มาชมกันต่อที่ไม้โทนใบสีขาวเม็ดแดงนะครับผมอันนี้คือบอนสีมัจฉานุนะครับเป็นบอนโบราณตัวหนึ่งแต่ก่อนราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับต้นหนึ่งมีมูลค่าถึงหลายร้อยเลยนะครับผมสำหรับต้นที่เป็นไซส์แม่พันธุ์แบบนี้นะครับบอนสีมัจฉานุนะครับผมจะมีความพิเศษตรงที่เวลาเราเลี้ยงไปนานๆนะครับใบเพิ่นจะเรียวยาวนะครับผมแล้วก็ผิวสวยนะครับผมแต่ว่าต้นนี้นะครับผมกำลังตั้งฟอร์มขึ้นนะครับแล้วก็มีจำนวนค่อนข้างที่จะหลายต้นมากๆเลยนะครับผมและค่อนข้างที่จะมีหัวใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้ บอนสีมัจฉานุกระถางนี้นะครับผมได้เกือบ10ต้นเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นหน่อที่งอกขึ้นข้างๆด้วยนะครับกระถางนี้นะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับผมท่านใดที่ชอบบอนสีใบขาวๆเพื่อไปตัดโทนสีอื่นอย่างเช่นบอนสีนาราฮัตที่ผมนำเสนอก่อนหน้านี้นะครับผมเลือกเอาแบบเป็นฟอร์มโกก็มีกระถางนี้นะครับผมที่มานำเสนอและก็มีความโดดเด่นสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ยังอยู่กันต่อที่บอนสีตับรามเกียรติ์นะครับผมสลับกระถางนี้คือบอนสีเบญจกลายนะครับผมบอนสีเบญจกลายกระถางนี้เริ่มไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมเป็นบอนที่มีหัวแต่ว่าหัวอาจจะบ่ใหญ่มากนะครับผมเนาะเป็นฟอร์มกอกำลังน่ารักที่ใครสำหรับที่ไปเลี้ยงต่อเอาเองนั่นเองนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีถึง2ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่200รวมส่งเท่านั้นนะครับผม บอนสี เบญจกายนี้เป็นบอนที่ ใบลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับเมื่อเราเลี้ยงเต็มฟอร์มนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้นแม่พันธุ์ผมขายไปแล้วนะครับผมเนาะมีกอนี่นะครับมานำเสนอแบบกำลังน่ารักราคาบ่แพงมากนะครับผม บอนสีวัวแดงนะครับผมเป็นบอนตัวหนึ่งนะครับผมที่สวยในช่วงหน้าหนาวนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นใบค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นฟอร์มกอหลายต้นนะครับผมประมาณ20ต้นได้นะครับผมสำหรับกระถางนี้กอเน้นมากๆเลยนะครับผมกอนี้นะครับผมท่านใดมาดูถึงตรงนี้จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่400รวมส่งนะครับต้นนี้ใหญ่พอๆกับบอนสีฮกหลงนะครับแต่ว่าต้นสูงกว่าบอนสีฮกหลงอีกต่างหากนะครับผมเป็นไม้ตัวหนึ่งที่โดดเด่นและเลี้ยงง่ายนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบไปประดับแบบบ่ต้องไปดูแลอีหยังยากนะครับผมสำหรับกระถางนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ หรือว่าอยากได้กอใหญ่ๆก็มีคนถามมาอีกเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่ากอนี้คือบอนสีหงเหินนั่นเองนะครับบอนสีหงเหินนั่นเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่นะครับผมกอนี้นะครับผมได้ค่อนข้างที่จะหลายต้นมากๆเลยนะครับผมประมาณ10กว่าต้นเลยนะครับ ต้นเยอะมากๆเลยนะครับผมกอนี้จะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับความสูงบ่ธรรมดานะครับประมาณ70เซนได้นะครับผมต้องใช้ตะกร้าใหญ่ครอบถึง2ใบเลยนะครับผมนี่ซูมให้เบิ่งไกลๆเลยนะครับผมเพื่อ ให้เห็นความสูงของเพิ่นนะครับ ประกาศถึงลูกค้าที่ฝากไว้ด้วยนะครับผมอันนี้ฝากไว้ประมาณเกือบถึงเดือนแล้วนะครับผมแต่ว่ายังบ่ส่งที่อยู่มาให้นะครับผมถ้ามาดูคลิปนี้ก็ส่งที่อยู่มาให้ในเด้อนะครับผมเราจะทำการจัดส่งมาให้นะครับผมเนื่องจากเพิ่นฝากไว้นานสงสัยลืมนะครับผมเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับผมถ้ายังบ่ติดต่อมากะดูแลให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้าที่ไว้วางใจฝากไว้นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามและก็ให้การสนับสนุนดีเรื่อยมานะครับผมต้องขอขอบคุณไปถึงท่านผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคัดบอนสวยๆมาให้ไปเลี้ยงต่อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ